สวัสดีครับ วันนี้เป็นบุญตานะครับ เปิดขึ้นมาก็เจอพญามังกร นะครับ ไม่ใช่พญานกอินทรีนะครับ อาจารย์โจ๊กพญานกอินทรี อีกาเที่ยวไล่จิกตามสบายนะครับ มนนี้อาจจะต้องเผยความในใจบ้าง แต่ เผยมาเพื่อเตือนสตินะครับ ถ้าลองดูทั้งเส้น ดูทั้งเส้นนะครับ ดูลองดูดูเข็มขัดด้วย นะครับเรียนให้ทราบว่า อันนี้ก็คือผู้ผู้ประมูล ผู้ประมูล เขาต้องการนะครับ อันนี้ทางต่างประเทศสั่งมานะครับมีหกชิ้น มีแหวนสองวงของเฉียนหลงฮ่องเต้นะครับ แล้วก็มี เลสหนึ่งเส้นเข็มขัดหนึ่งแล้วก็สร้อยหนึ่ง พร้อมทั้ง ตัว อีกอันหนึ่งจะเรียกอะไรดีเข็มกัดกัดหน้าอกนะครับ อันนี้ดู หลายท่านบอกจอนานๆหน่อยอยากเห็นรายละเอียดนี่เอาให้ดูแบบ ชื่นใจเลยเห็นไหมครับ ความสวยงามความละเอียด นี่คือหยกเนื้อแก้วนะครับประเมินราคาไม่ได้ตอนนี้หยกเนื้อแก้วแพงกว่าเพชรแล้วนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าคนจีนเขาเล่น อะไรที่คนจีนเล่นนี่แพงหมดนะครับ เพชรพลอยคนจีนไม่เอาแล้วนะครับ เพราะถือว่า ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ โอฬารเขายึดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลองดูนะครับ อ่านี่ก็อยากให้ท่านดูแบบนานๆความสวยงามนะครับอ่านี่ดูด้านหลังต่อ นี่ด้านหลัง เห็นไหมครับ มีหางมังกรโผล่มา งดงามยิ่งนะครับ อ่า ก็ดูทางเข็มขัดบ้าง นะเข็มขัดเห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะเป็นหางพญามังกรโผล่ออกมา แล้วเดี๋ยวอีกสี่ชิ้นเสร็จผมจะทำคลิปให้ท่านชมเป็นขวัญตา สองชิ้นนี้เขาตั้งราคาประประมูลมาอยู่ที่ สามพัน ล้านก็ราคาเหมาะสม เพราะว่ามันไหลกระหลัด แล้วไปหยกเนื้อแก้ว ก็วันนี้ก็พาท่านไปชมตามตู้แล้วก็จะพูดถึง เรื่องอื่นๆนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินเราเนี่ยนะครับ ที่เขาเตะเนี่ยเราไม่ว่าเตะด้วยเหตุและผลเราไม่ว่า แต่ เตะด้วยความอิจฉาเนี่ยก็ต้องเจอกันหน่อยนะครับ แต่อิจฉาหรือไม่อิจฉาท่านก็บอกเป็นเลซิน ตอนนี้มาเจอไทยเอเข้าแล้วท่านจะว่าอย่างไร น่าจะลงสื่อขอโทษบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่า ผีเจาะปากมาพูด ปีศาจให้มือมาเขียน อันนี้ต้องต้องพูดตามหนังจีนผมไม่ได้พูดจาหยาบคายนะครับ คนที่พูดดีๆคิดดีๆกระทำดีๆ ใครๆก็รักนะครับ แต่ถ้าบางคน เกิดมาเนี่ย ผิดปกติกับชาวบ้านเขานิดนึง คือชอบกระแสะชาวบ้านชอบหาเรื่องชาวบ้านจนมีคดีล้นตัว บางคนที่บอกหยกที่นี่ปลอม ขอโทษทีเถอะ นะโดนไป ทั้งแพ่งและอาญาหกสิบกว่าคดี นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่แปลกเอามาดูฝั่งนี้บ้างดูไล่ไปดู นะครับสวยนะครับพวกนี้ไทเอหมด แต่ไม่ใช่หยกเนื้อแก้วนะครับ เป็นไทเอ อ่า ท่านค่อยๆดู เพราะฉะนั้นเนี่ย คือที่นี่เรามีหยก เรามีหลักฐาน ก็มีการเซอร์ด้วยทางหลักวิทยาศาสตร์ เจ ที อีเมลบ้าง นะครับ คือไทเอก็คือไทเอ ท่านยังบอกเป็นเรซินเลยนะครับ นะเหมือนกับพระสมเด็จที่นี่เรามีประวัติ มีต้นตระกูลมาอย่างชัดเจน นะครับ ท่านก็ยังบอกว่าปลอมนี่เขาเรียกว่าปากมนุษย์ นะปากมนุษย์ อ่า นะครับ แล้วจะไม่ให้ผมบอกพวกคุณพวกผีเจาะปากมาพูด แล้วก็ปีศาจให้มือมาแล้วให้ผมจะเรียกพวกคุณว่าอย่างไร นะบางคนก็มาขอพระไป ผมก็ให้ นะบางคน นะให้เยอะเลยนะครับเพราะทางเราไม่ได้ค้าขายพระ อ่าไม่ได้หวงอะไร อ่าพอเอาไปขายหมดแต่มาขอต่ออีก อ่าผมว่าเออคนเราไม่รู้จักพอเนาะนะครับ แล้วไม่รู้จักทำมาหากินอย่างอื่นบ้างเลยหรือไงจะไปเที่ยว นะครับพอไม่ให้ก็ไป เช่าองค์มายี่สิบบาท นะครับไปทำให้เก่าแล้วก็ไปหล่อขายให้เขาองค์ละแปดหมื่นห้าหมื่นแสนกว่าสองแสน อ่ามันก็น่าสงสาร พออาจารย์โจ๊กเปิดประเด็น ไอ เอส โอ ขึ้นมา อ่าทุกคนนำไปตรวจปรากฏว่าไม่ผ่านหมด พอไม่ผ่านเขาก็คืนนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นผมพูดเรื่องหยกแต่ผมก็จะเอ่ยถึงเรื่องพระด้วยถ้าหากว่า ท่านที่เช่าแล้วต้องตกลงเซ็นสัญญากันนะครับถ้าสองร้อยบาทไม่ต้อง แต่ถ้าหากว่าหลักหมื่นขึ้นห้าหกพันเนี่ย ต้องเซ็นสัญญากันนะครับว่าต้องสามารถออก ไอ เอส โอ ได้ก็พูดให้ฟังส่วน ไอ เอส โอ ผมรับรองครับ ของจริง เพราะว่าพระที่นี่บางองค์เนี่ยหนาผิดปกติ ไปสักนิดหนึ่งมันก็ผิดระเบียบระบบของ ไอ เอส โอ ละท่านก็ไม่ออกให้ ก็เลยต้องแจ้งคนที่ทำบุญมาต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยอาจารย์โจ๊กเนี่ยกับผมก็ร่วมกันที่จะ ให้ผู้ที่ศรัทธาทุกคนได้ของแท้ เพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อทำให้ ครอบครัวท่านอยู่ดีกินดีตามที่ สมเด็จพุทธจารย์โตท่านทรงตรัสไว้ว่านะเมื่อได้พระไปแล้วอยู่ดีกินดีไม่ต้องแวะมานะ นะครับ อ่าอันนี้ผมขอใช้คำพูดท่าน ท่านที่ได้รับพระจากที่นี่ไป เอาไปขายจนร่ำรวยแล้วเนี่ยอย่ามาขออีกนะ อ่าขอผมก็ไม่ให้ แล้วไม่ให้อย่าโกรธ นะครับ แล้วก็ไปเอาพระปลอมมาให้อาจารย์โจ๊กออก ไอ เอส โอ ขอโทษที อาจารย์เขาคือพญาอินทรีนะครับ ท่านอย่าทำตัวเป็นอีกาไปเที่ยวไล่จิก พญาอินทรีเดี๋ยวท่านบินสูงปื๊ดทีเดียวท่านจะน็อกตายกลางอากาศ นะตามที่ผมพูดไปในคลิปแรกนะครับ อันนี้ก็เตือนกันส่วนที่ที่นี่ทำบุญเนี่ย พวกคุณไม่ทำพวกคุณก็ไม่สมควรจะมาใส่ร้าย นะครับอันนี้ก็อีกไม่นาน ก็คงจะได้ทราบความจริงกัน ว่าอะไรของจริงอะไรของปลอม อันนี้ต้องต้องเรียนให้ให้ทราบนะครับ คือบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรปลอมก็จำเป็นที่จะต้อง คุยกันให้ชัดเจน จิตของจริงก็คือของจริง ปลอมก็คือปลอม นะครับแต่ไม่ใช่ว่าของปลอมเป็นของจริง นะอย่างที่ท่านพูดว่า พอขอพระไม่ให้หน่อยเดียวแค่นั้นแหละนะ หาว่าที่นี่ไม่ทันละ นะครับบางคนก็เพิ่งศึกษาเมื่อเดือนมกรานี่เอง นะครับอวดรู้ว่า อย่างงู้นอย่างนี้อ่า แต่ไม่เกี่ยวกับคุณ TraiThep นะคุณ TraiThep ผมก็บอกเขาว่าคุณ TraiThep ก็เป็นผู้สื่อข่าว ใครชวนเขาไปทำข่าวอะไรเขาทำทั้งนั้นแหละครับ พวกคุณน่ะ ที่ส่งจดหมายมาบอกว่าคุณ TraiThep เขาอย่างงู้นอย่างนี้ท่านไม่ต้องไปพูดถึงเขาเลยคุณ TraiThep ของเขา ก็คือเขาเป็นผู้สื่อข่าว ใครเอาเรื่องจริงเรื่องหลอกเรื่องโกหกเขาออกให้หมดแหละครับ อ่าสื่อเขามีจรรยาบรรณเขาออกให้หมด เขาก็ออกเสร็จเขาก็บอกว่าท่านต้องพิจารณาเองด้วยเหตุและผลนะครับ แม่ไม่ใช่เช่าผ้ามาองค์ละแปดหมื่นคืนก็ไม่รับ แล้วก็ไปบอกว่าคุณ TraiThep อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่คุณ TraiThep เขา เป็นสื่อนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นพวกท่านไม่ต้องไปโทษคุณ TraiThep แล้วท่านก็ดูแต่ละสื่อใครพูดออกมาออกจากคุณ TraiThep มันไม่ใช่เครดิตคุณ TraiThep นะคุณ TraiThep เขาไม่มีสิทธิ์ ที่จะไปฟันธง นะครับ อ่าเขาก็มีปากเขาก็พูดไปหน้าที่คุณ TraiThep เขาก็บอกแล้วว่าผมเป็นแค่แค่สื่อ นำสิ่งดีๆมาเสนอ แล้วสิ่งอะไรแปลกๆดีไม่ดีอันนั้นเราก็ไม่พูดกันนะครับ เพราะท่านเองก็ทานข้าวอยู่แล้วนะครับไม่ได้ทานแกบก็ สามารถที่จะพิจารณาด้วยเหตุและผล ใช่ไหมครับ ขนาดที่นี่มีประวัติมีแม่พิมพ์มีรองพิมพ์ มีมวลสารนะครับ เขาก็ยังบอกว่าปลอมเลยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ใครพูดว่าที่นี่ปลอมก็รับกรรมไปนะครับ เพราะถือว่า ทางเราก็ให้ความรู้ไปตามหลักฐานแล้วท่านก็พิจารณาด้วยตัวของท่านเอง ผมก็ไม่ได้บอกว่าที่นี่แท้หรอกครับ ถูกไหมครับ ผมก็พูดให้ฟังว่าเรามี ตำราโบราณมีคัมภีร์โบราณนะครับ พระแต่ละองค์เนี่ยมีการบันทึกสร้างโดยใครแกะแม่พิมพ์ ว่าแกะตั้งแต่พศไหนอย่างเช่นแม่พิมพ์เนี่ย หลวงวิจารเริ่มต้นใช้รศแปดเจ็ดแต่ก็มีคนมาถ่ายรูปไป ปรากฏว่าดวงเขาไม่ดีหรือไงไม่รู้นะครับไอ้เลขสามเนี่ย เลขเจ็ดเขามองเป็นเลขสามแล้วก็ไปปลอมแม่พิมพ์เป็นรศแปดสาม มันก็เจ๊งสิครับเพราะรศเริ่มใช้สองสี่หนึ่งหนึ่งมันเทียบเท่ากับแปดเจ็ด นะครับวันนี้ก็ชมให้ชื่นใจ นี่คือหยกฮกลกซิ่วนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้ท่านท่านดูไว้นะครับ ก็เรามาดูทางนี้นะครับอ่าอันนี้ก็จะให้ดูเป็นตู้ๆไป พวกนี้เป็นเนื้อแก้วหมดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อ่าเดี๋ยวทางผู้ประมูลเขาก็จะ อ่าเอามาทำเป็นต้มหูบ้างจี้บ้าง อ่าหัวแหวนบ้าง กำไลบ้าง อ่าว่ากันไป เคยเห็นไหมครับกำไล ชิ้นเดียวเลยนะนะครับ มีแค่สองชิ้นของโลกอ่าดูทางนี้ นี่แต่พวกนี้ส่วนใหญ่ก็ ดอกผักกาด เนื้อแก้วก็จะเอาไปเป็นที่ ปักนะครับหน้าอกนะแหวน ทุกอย่างพวกนี้จะแปลเป็นในรูปของฝังเพชร นะครับ ในหัวเข็มขัดเป็นสร้อยแฝน ถ้าหากว่าเป็นผักกาดดอกเล็กๆก็จะทำเป็นต้มหู ทำเป็นจี้เป็นแหวนนะครับคู่นี้นะครับเนี่ยลองยิงดูดเข้าไปสองอันนี้นะ อ่ามันเป็นชุดของเขาเลยเป็นชุดของเขา นะทั้งแหวนทั้งเนี่ยคู่นี้นะครับ ท่านดูนะครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าชุดนี้สุดสวยเลย นะครับแล้วมาดูต่อไปตู้ต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ องค์เจ้าแม่ไปหยกเนื้อแก้วชมพู เนื้อแก้วนะครับน่ะ กะลัดหนึ่งแพงกว่าเพชรอีกแล้วท่านคิดดูว่ามูลค่ามันเท่าไหร่ นะหกหยกฮกลกซิ่วเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันแพงกว่าเพชรคือพวกหยกเขาเล่นกันแบบอ่อนไหว อะไรที่หายากเนี่ย คือเพชรเนี่ยมันมีทั่วโลก แต่ถ้าหยกมันมีแค่ประเทศพม่า ถ้าไทยเองมีแค่ประเทศเดียวนะครับ แล้วก็ประเทศจีนนอกนั้นก็เป็นหยกเนื้ออ่อนเขาเรียกว่าเป็นพวกพลอย นะครับ นี่มาดูแก้วเหล้าที่ผมจะมอบให้ทาง ทูตจีนได้ประสานไปแล้ว แก้วเหล้าเฉียนหลงฮ่องเต้ ท่านมาดู ต่อไปพวกกำไลพวกนี้นะครับอืม เนี่ย พวกนี้แต่ละชิ้นเนี่ย ประเมินราคาค่อนข้างยาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับมูลค่าหยกไม่ไม่กี่ล้านหรอกครับไม่กี่สิบล้านหรือร้อยล้าน แต่ใครเป็นผู้ใช้นี่ต่างหากนะครับ ใช่ไหมครับนั่นดูนะครับ แพงกว่าเพชรหกเท่า เอ เจ็ด นะครับ เอาละครับอ่าปิดท้ายด้วยพระทองคำ นี่พระทองคำฝังเพชร ท่านจะได้ดูหลากหลายนะครับ อยากได้องค์ไหนเอาเลยครับมอบให้กับมูลนิธิทั้งหมด ทุกองค์ฝังเพชรและเป็นพระทองคำแท้ ท่านท่านต้องไล่ไล่ดูถ้าชอบนะครับ เคยออกคลิปไปแล้วมาดูตู้นี้บ้าง เอาให้ดูกันแบบสนุกสนุกนะครับ เอามาปิดปิดด้วยตู้นี้นะดูนะครับ นี่เหรียญรัชกาลที่ห้า หลวงพ่อโสธร นะครับ สวยๆงามๆท่านสามารถทำบุญได้ครับ เพราะผมตั้งใจว่าปีหกห้าปลายปีอาจจะบวชหรือกลางปีไม่แน่อยู่ที่ ทุกอย่างสำเร็จหรือไม่ ถ้าไปทำเป้า นะครับผมก็มอบให้ลูกๆหลานๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสมบัติเหล่านี้จำเป็นต้องทำบุญให้หมด สวัสดีครับไว้พบกันนะครับ อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณ TraiThep นะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี่คือต้องพวกเกษตรกรนี่ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตาขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติ สาม แผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ